กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับรายการ MFocus นะครับในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับช่วง
ค่ะ
Movie Focus ครับช่วงที่เราจะไปโฟกัสเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับว่ามีภาพยนตร์เรื่องไหนน่าสนใจบ้างรวมไปถึงนะครับตัวอย่างภาพยนตร์ที่เราจะมานำเสนอนะครับก่อนที่คุณผู้ชมจะไปชมในโรงภาพยนตร์นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยครับน้องหลิน
อ่ะ ค่ะ อ่า
สาวๆชอบไหมครับนิวจิ๋ว นี
ชอบนี่
นะครับ
่
คอนเสิร์ตเพิ่งผ่านไปได้ไปดูเปล่า
วันนั้นไม่ได้ไปเพราะว่าวันนั้นหนูติดงานติดธุระ
โอ้พลาดมากๆเลยนะครับสำหรับ เอ็น เจ Story Concert ที่เพิ่งผ่านไปนะครับ
ค่ะ
ใครพลาดนะครับใครพลาดไปดูคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็คงจะไม่ได้เสื้อยืดตัวนี้นะครับในงานเขามีขายไง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าวันนี้เรามาแจกฟรีเลยนะครับสำหรับแฟนคลับนิวจิ๋วหรือว่าอยากจะได้ผู้ชายอยากจะได้นิวจิ๋วไว้ไว้ไปครอบครองนะฮะคำถามนะครับใครอยากได้เสื้อตัวนี้นะครับคำถามมีอยู่ง่ายๆเลยถ้าใครเป็นแฟนคลับนิวจิ๋วไม่ใช่
ว่าใครสวยกว่ากัน ระหว่าง
เขาต้องสวยกว่าอยู่แล้ว
ไม่ได้ว่าใครสวยกว่ากันพิธีกรระหว่างนิวจิ๋วถ้าตอบพิธีกรได้เสื้อถ้าตอบนิวจิ๋วไม่ได้
เออ ก็หนึ่งหลินก็สองนิวจิ๋วนะใครสวยกันไม่ได้แฟนคลับเดี๋ยวเขาแฟนคลับเขากรี๊ดตายเลยนะครับอ่ะใครเป็นแฟนคลับนิวจิ๋วตัวจริงตอบคำถามนี้ได้แน่นอนนะครับคำถามมีว่าซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับของนิวจิ๋วนะครับคืออะไรนะครับข้อหนึ่งนะครับไม่รักไม่ต้องนะครับข้อสองนะครับหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียว
ค่ะ อ่า อ่า อ่าซิงเกิลล่าสุดนะคะ
อ่าหนึ่งหรือว่าสองนะครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยของนิวจิ๋วนะครับไม่รักไม่ต้องข้อหนึ่งข้อสองหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียวนะครับตอบคำถามมาได้ที่
ค่ะ แค่นาทีเดียวอืม
สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับส่งคำตอบมาคุณหนึ่งหรือว่าสองนะครับพร้อมชื่อนามสกุลเข้ามาที่เบอร์นี้หลังจบรายการของเรานะครับส่งมาทันทีเลยตอบถูกตอบเร็วเราส่งฟรีให้ถึงบ้านเลยซื้อสวยๆแบบนี้แต่ถ้าคำถามที่ว่าใครสวยกว่ากันระหว่างหลินและก็นิวจิ๋วนะครับไม่ต้องคำไม่ต้องฟังคำตอบนะครับรู้อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
เขาสวยกว่าเยอะนะฮะต้องยอมรับตรงนี้จริงๆย้ำย้ำย้ำต้องยอมรับนะฮะอ่ะมาที่เรื่องราวของภาพยนตร์ดีกว่าครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีภาพยนตร์ที่น่าสนใจเลย
ย้ำจังเลยนะพี่กี อ่า อ่า
นะครับสำหรับใครเป็นแฟนคลับของ Wolverine นะครับวันนี้เราจะมีตัวอย่างภาพยนตร์เลยเรียกว่าใครดู
ค่ะ
X-Men มานะครับต้องเจอ
ค่ะ
Wolverine อยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้จะไปเจาะลึกเรื่องราวของ Wolverine เลยว่าเขามีที่มาที่ไปยังไงและการกำเนิดของ Wolverine เนี่ยเป็นยังไงรวมไปถึงการ์ตูนที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากแล้วก็มาทำเป็นภาพยนตร์นะครับเป็นเรียกว่าเป็นแอคชั่นสุดยอดมากไซไฟด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้กันเลยครับ
ค่ะ อ่า
That's not who I am anymore. For many years, I have wanted to thank you for saving my life. Don't be so sure. I'm not healing.
เรียกว่าเป็นการนำแสดงจากฮิวจ์แจ็คแมนนะครับที่หลายๆคนรอคอยเลยทีเดียวนะครับสำหรับวูล์ฟเวอรีนนะครับสามารถติดตามได้วันไหนครับ
ค่ะ ยี่สิบห้า กรกฎาคมค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์อย่าลืม
อ่าไปดูได้เลย
แน่นอนค่ะ
พาแฟนไปดูไหมครับ
ก็
ก็อะไรครับก็อะไรครับ
ก็ไม่รู้แฟนคนไหนอ่ะมีเยอะ
ก็พูดไม่ออกเลยครับ โอ
ส้วยเลือกได
ยเอาแฟนแฟน้แฟนในวงการแล้วกัน คนที่ชื่ออะไรนะเบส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 
<laughs> มีใน
ใช่ไหมฮะ
ไม่มี
ถ้าถ้ายังปากแข็ง
พี่กีอย่าหลุดนะเดี๋ยว
ถ้ายังปากแข็งอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะครอปไลน์จากมือถือสาวหลินนะครับออกรายการเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยอยากดัง
อ่า
หลินลาดพร้าวหลินลาดพร้าวอีหลินลาดพร้าว
หลินลาดพร้าว เออเดี๋ยวเรื่องกับ
แต่ดังกระแสกบกระแสต้องห้วยขวางเอ
คุณต้องห้วยขวางเออนะฮะไม่เอาดีกว่ามาที่เรื่องภาพยนตร์เดียวครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับภาพยนตร์เรื่องโรงจำนำนะครับเขาบอกเป็นหนังผีดราม่าเลยชอบหรือเปล่าหนังผี
อ ค่ะ อ่ะ โอ้ยหลินชอบมากเลยพวกสยองขวัญอะไรอย่างนี้
เวลาเข้าไปดูเราจะได้ลวนลามผู้ชาย
โอ้ ให้
ไม่เวลาเราเข้าไปดูแล้วตกใจอะ
ให้ผู้ชายลวนลามดิ
ไม่อ๋อ
ตกใจกระโดดไปกอดคนข้างๆนะไมู่ใช่แฟนเรานะ
ถ ก เอาทำไมอะหน้าตาดีกว่า
เออ
เขาบอกภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับรับบทแสดงนำโดยคุณน้อยกฤษดาหรือว่าน้อยวงพลูนั่นเองนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนังผีการฆาตกรรมนะครับจะติดตามกันเลยว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับเราไปชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องโรงจำนำกันเลยครับ
ค่ะ อืม
โอ้เรียกว่าน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
และอย่างพี่น้อยเนี่ยเขาเรียกว่าเล่นภาพยนตร์แนวจิตๆหลอนๆอย่างเงี้ยเขาเล่นได้ดีมาก
แน่นอนค่ะพี่น้อย
นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับเรียกว่าอุดหนุนหนังไทยกันหน่อยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องโรงจำนำนะครับจะเข้าทุกโรงภาพยนตร์นะครับวันที่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับแน่นอนแต่ว่าวันนี้ครับรายการของเราเนี่ยหมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ส่งมา เอส เอ็ม เอส นะครับมาชิงคำชิงเสื้อของเราด้วยนะครับกับคำถามที่ว่าซิงเกิลไหนนะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดของนิวจิ๋วนะครับข้อหนึ่งนะครับไม่รักไม่ต้องนะครับข้อสองนะครับหยุดเข็มนาฬิกาแค่นาทีเดียวนะครับหนึ่งหรือว่าสองนะครับอย่าลืมนะครับส่งคำตอบมาได้ที่เบอร์อะไรครับน้องหลินครับ
ค่ะ อ่า สี่สองสองหนึ่งสี่สี่สี่ค่ะ
จบรายการปุ๊บส่งเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยทำไมส่งมาแล้วไม่ได้เพราะว่าเราส่งไปแล้วสำหรับคนที่ส่งมาเร็วเท่านั้นนะครับและตอบถูกด้วย
ค่ะ รายการเราส่งมาเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูรายการของเราทุกวันนะครับจะมีของแจกฟรีๆทุกวันนะครับรวมไปถึงนะครับคุณจะไม่พลาดข่าวสารในวงการบันเทิงแน่นอนครับสามารถติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีแบบนี้ทางช่อง
ค่ะ
M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด
M Channel
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับวันนี้นะครับเราสองคนกีและหลินต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หากยอมเป็นคู่ใจ เอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม่กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันไกวไกลทุกคืนจะเก่า ทางให้ทุกวัน อย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเอง